สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหนังสือวันละบท รายการที่จะสรุปหนังสือให้ทุกท่านได้ฟัง สำหรับหนังสือเรื่องแรก ผมยกเอาหนังสือเพาะหุ้นเป็นเห็นผลยั่งยืน เขียนโดยคุณกวีชูกิจเกษมครับ โดย อี พี แรกจะกล่าวถึงมหัศจรรย์แห่งหุ้น หลายคนสงสัยว่าหุ้นคืออะไร โดยความหมายตามทฤษฎีแล้ว หุ้นคือตลาดกลางที่เคลื่อนย้ายเงินทุนจากผู้มีเงินสดส่วนเกิน ไปสู่ผู้ประกอบการที่ต้องการเงินทุนไปขยายธุรกิจ แต่สำหรับผู้เขียนแล้ว หุ้นเป็นสิ่งมหัศจรรย์ทางการเงิน ทำไมถึงเรียกว่าสิ่งมหัศจรรย์ทางการเงิน เพราะตลาดหุ้นทำให้เราประสบความสำเร็จและร่ำรวยได้ ยกตัวอย่างบุคคลเช่น วอร์เรน บัฟเฟตต์ เบนจามิน เกรแฮม สอง ตลาดหุ้นทำให้หลายๆคนเป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่โต หรือเป็นเจ้าของธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ สาม ตลาดหุ้นทำให้เราสามารถลงทุนได้หลายๆธุรกิจในเวลาเดียวกัน สี่ การลงทุนในหุ้นคือการที่เราได้เป็นเจ้าของธุรกิจจริงๆ โดยที่เราไม่ต้องทำเอง แต่จ้างคนอื่นมาทำแทนเรา และเราคอยเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากธุรกิจนั้นๆ คือเงินปันผลที่เกิดจากกำไร และกำไรจากการเพิ่มขึ้นของราคาหุ้น ห้า เราสามารถแลกเปลี่ยนหุ้นหรือขายหุ้นที่ถืออยู่ได้ทุกเมื่อ หากเราเปรียบเทียบการลงทุนในหุ้น เหมือนกับการเปิดธุรกิจของตนเอง เราจะพบว่าคนที่จะประสบความสำเร็จอย่างสูงในธุรกิจมีไม่มากเช่นกัน แต่ผู้เขียนยังเชื่อว่าคนที่จะประสบความสำเร็จในการลงทุนในหุ้น ควรมีเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จมากกว่า แล้วปัจจัยอะไรที่จะทำให้ประสบความสำเร็จจากการลงทุนในหุ้น ซึ่งในหนังสือเล่มนี้จะอธิบายเป็นแบบขั้นตอนว่าการจะประสบความสำเร็จในการลงทุนแบบระยะยาวต้องทำอย่างไร นำไปสู่การตัดสินใจว่าท่านชอบสไตล์การลงทุนแบบไหน รู้ถึงนิสัยที่จำเป็นในการเป็นนักลงทุนแต่ละประเภท และขั้นตอนการลงทุนที่ถูกวิธีของการลงทุนสไตล์เน้นคุณค่า สุดท้ายคือ ท่านผู้ฟังจะรู้ถึงการจัดพอร์ตการลงทุนที่ถูกต้อง เพื่อความมั่งคั่งในระยะยาว